บ่อยครั้งเมื่อพูดถึงความสำเร็จนะครับ ก็จะมีหลายคนที่แนะนำว่าจะต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้ถึงจะสำเร็จได้ แต่ความสำเร็จไม่ได้มาจากปัจจัยปัจจัยเดียว และทุกอย่างก็มีข้อดีข้อเสีย วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับหลาย ๆ มิติของความสำเร็จให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BooksDD Channel ช่องที่คุณสามารถรู้มากในเวลาน้อยกับผมป๊อบ BooksDD ครับ ช่อง BooksDD เป็นช่องที่นำความรู้จากหนังสือที่น่าสนใจมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ผมก็จะออกคลิปใหม่ทุกๆวันเสาร์ ถ้าคุณชอบการรีวิวหนังสือของผม ก็ฝากไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ และถ้าท่านใดสนใจอยากจะสนับสนุนการให้ความรู้ดีๆ ก็สามารถเป็นสมาชิกช่อง โดยการกดปุ่ม Join หรือสมัครด้านล่างคลิปเลยครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนด้วยครับ หนังสือที่จะมาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับ Barking Up the Wrong Tree แปลก็คือ เห่าผิดต้น เขียนโดย Eric Barker คุณอีริกเคยเป็นคนเขียนบทในฮอลลีวูด และตอนนี้ก็เป็นเจ้าของบล็อกที่ใช้ชื่อเดียวกับหนังสือ ที่เกี่ยวกับการปรับปรุงชีวิตโดยการใช้หลักการวิทยาศาสตร์ ในเล่มนี้คุณอีริกจะพูดถึงวิทยาศาสตร์เบื้องหลังหลากหลายปัจจัยของความสำเร็จ ที่เราอาจจะเข้าใจผิดมาตลอด และจะมีข้อแนะนำให้ด้วยนะครับ สิ่งแรกที่จะพูดถึงนะครับ คือการทำตัวตามกฎเกณฑ์จะช่วยให้ประสบความสำเร็จได้มากขนาดไหน มีงานวิจัยจาก Boston College ที่ติดตามนักเรียนมัธยมที่มีผลการเรียนดีเด่น โดยรวมแล้วนะครับ นักเรียนทั้งหมดได้เรียนต่อระดับปริญญาโทขึ้นไป และยังได้การงานที่ดี แต่น้อยคนนักที่ได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่หรือเปลี่ยนโลก เหตุผลหลักก็คือ ระบบการศึกษาจะให้รางวัลกับเด็กนักเรียนที่ทำตามกฎเกณฑ์ ในขณะที่เด็กนักเรียนที่ชอบเรียนรู้ในสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในหลักสูตร หรือไม่ชอบอยู่ในกรอบก็จะมีปัญหา แต่ชีวิตจริงไม่ได้มีกฎเกณฑ์ที่ตายตัว และเด็กนักเรียนดีเด่นอาจจะปรับตัวยากกว่า หนึ่งในผู้นำที่ไม่ชอบอยู่ในกรอบ คืออดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษในช่วงสงครามโลกครั้งที่2วินสตันเชอร์ชิลล์เขาเป็นคนที่ชอบหวาดระแวง ซึ่งเป็นปัญหาในตอนต้นที่เขาเป็นนักการเมือง แต่ในช่วงสงครามลักษณะนี้กลับเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้อังกฤษสามารถสู้รบได้ โดยเฉพาะเขาเห็นว่าฮิตเลอร์จะเป็นปัญหาก่อนที่คนอื่นจะเห็น งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่าผู้นำสามารถแบ่งได้เป็น 2 ประเภท filtered คือถูกคัดกรองมาแล้ว และ unfiltered คือยังไม่ได้ถูกคัดกรอง ผู้นำที่ถูกคัดกรองแล้วจะทำตามกฎเกณฑ์ และไต่เต้าตามลู่ทางที่วางไว้ ผู้นำที่ไม่ได้ถูกคัดกรอง ส่วนมากจะไต่เต้าได้โดยปัจจัยที่คาดไม่ถึง และเมื่อเป็นผู้นำแล้วก็จะทำในสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ บ่อยครั้งผู้นำประเภทนี้จะมีผลในแง่ลบ แต่ก็มีบางครั้งที่เปลี่ยนแปลงองค์กรหรือประเทศไปในทางบวกอย่างไม่น่าเชื่อ เหตุผลหลักก็คือ พวกเขาอาจจะมีลักษณะที่เป็นจุดอ่อนในสภาวะทั่วไป แต่ถ้าอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมก็จะกลายเป็นจุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ได้ทันที เขาเรียกผู้นำประเภทนี้ว่า intensifiers แปลคร่าวๆก็คือ คนเพิ่มความเข้มข้น แน่นอนว่าจะมีบุคคลที่เป็นข้อยกเว้น แต่โดยรวมแล้วคนที่อยู่ในกฎเกณฑ์จะไม่ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด แต่ก็ไม่น่าจะล้มเหลวด้วยเช่นกัน ในขณะที่คนประเภท intensifier จะมีจุดอ่อนเยอะมาก และมีโอกาสสูงที่จะล้มเหลว แต่ถ้าอยู่ในสภาวะที่ถูกต้องก็อาจจะเปลี่ยนโลกได้ งานวิจัยยังแนะนำว่าคุณจะต้องเข้าใจตัวเองก่อนว่าเป็นคนประเภทไหน หลังจากนั้นคุณจะต้องเลือกเข้าไปอยู่ในที่ที่ให้ความสำคัญกับลักษณะของคุณ มิติต่อไปของความสำเร็จนะครับ คือถ้าเป็นคนดีแล้วจะได้ดีไหม จากรายงาน Harvard Business Review นะครับ คนที่มีนิสัยเห็นด้วยกับคนอื่นสูง จะมีรายได้น้อยกว่าคนที่มีนิสัยชอบต่อต้าน และคนที่มีความอบอุ่นยังถูกมองว่าไร้ความสามารถ ในขณะที่คนที่มีความเห็นแก่ตัวกลับได้เลื่อนตำแหน่งเร็วกว่า เหตุผลหลักอาจจะเป็นเพราะว่าคนที่มีความเห็นแก่ตัวจะกล้าที่จะผลักดันความต้องการของตัวเอง แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะเห็นแก่ตัวไปหมด เพราะสังคมจะเดินหน้าไม่ได้ ผู้เขียนยกตัวอย่างแก๊งเรือนจำและโจรสลัด มันฟังดูแปลกนะครับ ที่จะใช้ตัวอย่างอาชญากร แต่โลกที่คนกลุ่มนี้อยู่มันมีความโหดร้ายอย่างมาก จึงทำให้เขาเข้าใจเกี่ยวกับการไว้ใจและการร่วมมือกัน เพราะถึงแม้ว่าสิ่งที่เขาทำจะผิดกฎหมาย แต่สองสิ่งนี้จะช่วยวางโครงสร้างและลดความวุ่นวายลงได้ ฉะนั้นความร่วมมือและการไว้ใจเป็นสิ่งจำเป็นในระยะยาว จากงานวิจัยของศาสตราจารย์อดัม กรานต์พบว่าคนประเภท Taker หรือผู้รับ โดยเฉลี่ยแล้วจะประสบความสำเร็จมากกว่าคนประเภท Giver หรือผู้ให้ เพราะคนประเภทผู้ให้อาจจะถูกเอาเปรียบมากเกินไปจนไม่ทำให้สำเร็จ แต่เขายังพบอีกว่าคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด จะเป็นประเภทผู้ให้มากกว่า และพวกเขายังมีความสุขมากกว่าอีกด้วย คนประเภทผู้ให้จะประสบความสำเร็จได้ จะต้องพึ่งคนอีกประเภทที่เรียกว่า matcher คือคนที่มีความสมดุลระหว่างการให้และการรับ ซึ่งคนประเภทนี้จะปกป้องผู้ให้ไม่ให้ถูกเอาเปรียบมากเกินไป งานวิจัยเพิ่มเติมพบว่าการร่วมมือกันที่ดีที่สุด คือการยื่นหมูยื่นแมว คือถ้าเขาทำดีมาเราก็ทำดีกลับ แต่เราไม่ควรเป็นคนแรกที่ปิดคำพูด ผู้เขียนมีข้อแนะนำในการเป็นคนใจกว้างและยังประสบความสำเร็จ ข้อแรกคือเลือกสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสม ถ้าภายในกลุ่มหรือองค์กรมัวแต่แข่งแย่งชิงดีกัน ก็อาจจะไม่เหมาะที่จะเป็นผู้ให้ ข้อ 2 คุณควรเป็นผู้ให้ก่อน อย่างเช่น เสนอการร่วมมือหรือยื่นมือช่วย เพื่อให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าอยากให้คืนกลับ ข้อที่ 3 อย่าให้มากจนเกินไป เพราะอาจจะถูกเอาเปรียบได้ ข้อที่ 4 ตั้งใจทำงานแต่ให้หัวหน้ารับรู้ด้วย สิ่งที่ 5 มองระยะยาว การร่วมมือและไว้ใจกันจะมีประโยชน์มากกว่าในระยะยาว ซึ่งคุณควรส่งเสริมคนอื่นให้มองแบบเดียวกันด้วย ข้อที่ 6 ยกโทษ บางครั้งคนเราอาจจะทำผิดพลาด ฉะนั้นเราควรยกโทษและสร้างความร่วมมือกันใหม่ บ่อยครั้งเราได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่มีความตั้งใจ และมีความทรหดอดทนที่เรียกว่า grit จนประสบความสำเร็จ หนึ่งในการฝึกฝนที่ยากที่สุดในกองทัพสหรัฐคือหน่วย Navy SEALs ซึ่งน้อยคนนักที่จะผ่าน จากการสำรวจพบว่ากลุ่มทหารที่ฝึกฝนสำเร็จจะใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า positive self-talk คือการพูดให้กำลังใจตัวเองในเชิงบวก เพื่อผลักดันตัวเองจนทำได้ การมองโลกในแง่ดีจะมีประสิทธิภาพอย่างมาก เพราะเป็นการสร้างเรื่องราวที่บอกว่าเราควบคุมชีวิตของเราได้ และทำให้เรามีความอดทนมากขึ้น และในสถานการณ์ที่หดหู่ก็จะช่วยให้กล้ามีชีวิตต่อไป ความมหัศจรรย์ของสมองเราคือการจินตนาการอย่างไม่สิ้นสุด ซึ่งรวมไปถึงสิ่งที่ไม่ใช่เป็นความจริง แต่ตราบใดที่ทำให้ไปถึงเป้าหมายได้ก็โอเค ในปี 1985 ชายนามว่าโจซิมสันได้ประสบอุบัติเหตุปีนเขาที่ประเทศเปรู เขาทั้งบาดเจ็บและติดอยู่คนเดียว แต่เขาจินตนาการว่าเขากำลังเล่นเกมอยู่และต้องฝ่าฟันทีละด่าน จนในที่สุดเขาก็รอดมาได้ การสร้างเกมอย่างมีประสิทธิภาพในด้านอื่นๆของชีวิต คือต้องมีลักษณะที่สามารถชนะได้ มีความท้าทายเพียงพอ มีเป้าหมายที่ชัดเจน และเห็นผลตอบรับได้ทันที การมีความอดทนในเรื่องที่คุณแน่ใจว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณเป็นสิ่งที่ดี ซึ่งการเลิกทำสิ่งอื่นก็ไม่ใช่ปัญหา และยิ่งถ้าคุณเปลี่ยนเป้าหมาย คุณก็ไม่ควรอดทนทำสิ่งเดิม บางครั้งการเลิกราบ่อยๆ ก็มีผลดี จากงานวิจัยพบว่าคนที่ทดลองทำสิ่งใหม่ๆอยู่บ่อยๆ และไม่ท้อใจกับความล้มเหลว จะพบโอกาสดีๆมากขึ้น ฉะนั้นถ้าคุณยังไม่แน่ใจว่าคุณต้องการทำอะไร คุณก็ควรทดลองทำสิ่งใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าความฝันที่เราวาดภาพไว้สวยงามเป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ผู้เขียนแนะนำวิธีที่เรียกว่า WOOP W O O P ที่ย่อมาจาก Wish ความใฝ่ฝัน Outcome ผลลัพธ์ Obstacle อุปสรรค Plan การวางแผน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าความใฝ่ฝันและผลลัพธ์ที่คุณต้องการ คือการเป็นเชฟในร้านอาหารชื่อดัง อุปสรรคอาจจะเป็นคุณจะต้องปรับปรุงทักษะการทำอาหาร และคุณอาจจะวางแผนไปเรียนต่อ ซึ่งถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องการทำจริงๆ ก็ถึงเวลาใช้ความอดทนและเริ่มเดินหน้า แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ผิดที่จะเลิกรา ผู้เขียนมีข้อแนะนำเกี่ยวกับความอดทน ข้อ 1 ถามตัวเองว่าคุณค้นพบสิ่งที่คุณต้องการหรือยัง ถ้ายังก็ใช้ระบบ WOOP เพื่อพิจารณา หรือไม่ก็หาประสบการณ์ในหลาย ๆ ด้านให้มากที่สุด สิ่งที่ 2 ถ้าคุณแน่ใจแล้วว่าต้องการอะไร ก็ควรใช้ความอดทนและอุทิศเวลาให้มากที่สุดกับสิ่งนั้น คุณควรสร้างเรื่องราวที่มีความหมายและมองโลกในแง่บวก และออกแบบเกมที่เหมาะสมเพื่อผลักดันตัวเองให้ไปถึงเป้าหมาย ผมแนะนำให้ไปชมคลิปรีวิวหนังสือ Grit เพิ่มเติมด้วยนะครับ เราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่าการมี connection ก็มีส่วนสำคัญในความสำเร็จ จากงานวิจัยพบว่าคนประเภท extrovert หรือว่าคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย จะมีความพอใจในสายงานมากกว่า จะได้เงินเดือนสูงกว่า และจะได้เลื่อนตำแหน่งเร็วกว่า แต่คนประเภท introvert หรือคนที่ชอบเก็บตัวก็มีข้อดีด้วยเช่นกัน เพราะการที่เขาชอบเก็บตัวจะทำให้มีโอกาสฝึกฝนจนเป็นผู้เชี่ยวชาญได้มากกว่า และถึงแม้ว่าคนประเภท extrovert จะดูเหมือนจะเป็นผู้นำที่ดี แต่ในระยะยาวคนประเภท introvert จะเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพมากกว่า ข้อดีคือทักษะการเข้าสังคมมันสามารถเรียนรู้ได้ แต่หลายคนอาจจะรู้สึกไม่ดี ถ้าจะไปรู้จักกับใครเพราะผลประโยชน์เท่านั้น วิธีที่ดีกว่าคือควรมองว่าเป็นการสร้างเพื่อนใหม่ๆ ซึ่งมีขั้นตอนพื้นฐานง่ายๆ ก็คือ หาความสนใจที่คล้ายกัน เปิดใจรับฟังและสนับสนุน เป็นผู้ให้และแบ่งปัน รื้อฟื้นความสัมพันธ์กับเพื่อนเก่าๆ หาเวลาพบปะ ถามทุกสุขเป็นช่วงๆ และท้ายสุดคือควรจะหาเพื่อนที่มีเพื่อนเยอะๆ นอกจากการมีเพื่อนใหม่ๆแล้ว คนอีกหนึ่งประเภทที่ควรมีคือ mentor จากการสำรวจพบว่าผู้บริหารระดับสูงส่วนมากจะมี mentor ซึ่งช่วยให้เขามีความพอใจในการงานและประสบความสำเร็จมากกว่า mentor มีความสำคัญเพราะมีความรู้และประสบการณ์มากกว่า และจะคอยผลักดันให้เราพัฒนามากขึ้น ในการแสวงหา mentor คุณจะต้องพัฒนาตัวเองให้เหมาะสมซะก่อน หลังจากนั้นจะต้องเรียนรู้จากพวกเขาให้ได้มากที่สุด คุณไม่จำเป็นจะต้องมี mentor คนเดียว และไม่ว่าคุณจะมีความสามารถมากขนาดไหน คุณสามารถเรียนรู้จากคนอื่นได้เสมอ และถ้าเป็นไปได้ คุณควรจะเป็น mentor ให้กับผู้อื่นด้วย การมีความสัมพันธ์ทางสังคม บางครั้งอาจจะเจอสถานการณ์ที่เข้าใจผิดกัน สิ่งสำคัญที่สุดในสถานการณ์แบบนี้คือการใช้ empathy หรือการเห็นอกเห็นใจ คุณจะต้องมีความใจเย็นและรับฟังอย่างจดจ่อ หลังจากนั้นจะต้องพยายามเข้าใจว่าอีกฝ่ายรู้สึกอย่างไร และตั้งคำถามเพื่อให้อีกฝ่ายคิดและพยายามหาทางออกด้วยกัน สรุปแล้วคุณต้องเข้าใจตัวเองว่า คุณเป็นคนเก็บตัว คุณเข้ากับคนอื่นได้ง่าย หรืออยู่ตรงกลาง คุณควรเปลี่ยนมุมมองว่าการสร้าง connection คือการหาเพื่อนใหม่ๆ และท้ายสุดคนรอบข้างจะมีอิทธิพลกับคุณอย่างมาก ฉะนั้นคุณจะต้องล้อมรอบตัวเองกับคนดีๆ มันไม่น่าแปลกใจนะครับ ที่คนมีความเชื่อมั่นสูง จะมีแนวโน้มประสบความสำเร็จมากกว่า เพราะพวกเขารู้สึกควบคุมชีวิตได้ และมีสุขภาพจิตที่ดีกว่า จึงกล้าทำในสิ่งท้าทาย จากงานวิจัยเพิ่มเติมพบว่าการ fake it till you make it หรือว่าการหลอกทำจนกว่าจะทำได้ ยังมีผลกระทบที่ดีกับตัวเราในระดับหนึ่ง แต่การมีความมั่นใจสูงจนอันตรายก็อาจจะเป็นปัญหา นักคาราเต้นามว่ายานากิริวเคนอ้างว่าตัวเขาเองสามารถชนะคู่ต่อสู้ได้โดยใช้กำลังภายใน เขาเชื่อมั่นกับความสามารถของตัวเองมากจนรับคำท้าแต่ก็พ่ายแพ้อย่างยับเยิน การมีความเชื่อมั่นมากเกินไปจะทำให้แยกแยะไม่ออกว่าอะไรจริงและอะไรไม่จริง และมันทำได้ยากถ้าจะแกล้งไปตลอดว่าตัวเองมีความสามารถ ซึ่งอาจจะเสียความไว้ใจจากคนอื่นเมื่อความจริงปรากฏ ความมั่นใจสูงอาจจะเป็นปัญหามากกว่าการไร้ความสามารถ เพราะจะเกิดกับคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญซะเป็นส่วนใหญ่ และทำให้เขาไม่สามารถมองข้ามขีดจำกัดของความสามารถของตัวเอง จากงานวิจัยพบว่าการตัดสินใจผิดพลาดของผู้บริหารระดับสูง สามารถหลีกเลี่ยงได้ถ้ามองความเป็นจริง ปรากฏการณ์ที่เราคิดว่าเรารู้มากกว่าความเป็นจริง เรียกว่า Dunning-Kruger Effect นอกเหนือจากนั้นแล้ว การมีความมั่นใจสูงอาจทำให้รู้สึกมีอำนาจ และทำให้มีพฤติกรรมด้านลบมากขึ้น การมีความมั่นใจต่ำก็มีประโยชน์มากกว่าที่คิด เพราะจะไม่หลอกลวงและจะยอมรับความผิดพลาด ซึ่งจะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เพื่อเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้ แต่ก็ไม่ใช่จะมีความมั่นใจต่ำจนมองโลกในแง่ร้าย คุณจะต้องบวกความทะเยอทะยานและจุดประสงค์เพื่อได้ประสิทธิภาพมากสุด ในเมื่อมีข้อดีข้อเสียทั้งคู่ มีงานวิจัยที่แนะนำว่า แทนที่จะมองความมั่นใจ ให้มองเป็น self compassion หรือการเห็นใจตัวเองจะดีกว่า มันเป็นการยกโทษให้ตัวเองเมื่อเกิดความผิดพลาด และหยุดหลอกลวงตัวเองเมื่อทำสำเร็จ สรุปแล้วนะครับ คุณควรมีความเห็นใจให้กับตัวเอง และเข้าใจระดับความมั่นใจของตัวเองอย่างเหมาะสม ถ้าคุณต้องการเพิ่มความมั่นใจ คุณไม่ควรหลอกลวง แต่ควรได้มาจากความสามารถจริงๆจะดีที่สุด มิติสุดท้ายที่พูดถึงนะครับ คือการทำงานหนัก แต่มันจะนำไปสู่ความสำเร็จเสมอไปหรือเปล่า จากการสำรวจนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในเกือบทุกๆด้าน จะมีผลงานออกมามากกว่าคนอื่นอย่างมาก ซึ่งทำให้พวกเขามีผลงานที่โดดเด่นอย่างมากด้วยเช่นกัน จะทำแบบนี้ได้ เขาจะต้องใช้เวลาลงมือทำและผลักดันขอบเขตของตัวเองมากกว่าคนอื่น แต่ข้อเสียของการทำงานหนักคือมันจะเพิ่มความเครียด โดยเฉพาะถ้าเป็นงานที่คุณไม่ชอบ และนอกเหนือจากนั้นแล้ว มันอาจจะเพิ่มความเหนื่อยล้า และอาจมีผลกระทบในด้านลบกับความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวและเพื่อนฝูง คุณจะต้องเพิ่มความสนุกสนานในการทำงานและพักผ่อนอย่างพอควร และต้องคำนึงว่าทำงานอย่างฉลาดดีกว่าทำงานอย่างหนักเกิน และถ้าคุณได้ทำสิ่งที่คุณคิดว่ามีความสำคัญ และคุณก็มีความชำนาญ มันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น สมัยนี้คนเรามีตัวเลือกมากขึ้นในทุกๆด้าน ซึ่งทำให้มีความคาดหวังมากขึ้น และกดดันตัวเองให้ประสบความสำเร็จ แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะได้ทุกอย่าง ฉะนั้นคุณจะต้องตั้งความหมายของความสำเร็จให้กับตัวเอง และต้องคำนึงว่าความสำเร็จไม่ใช่สิ่งเดียวที่มีคุณค่า จากงานวิจัยพบว่ามี 4 ตัววัดค่าของชีวิตที่สำคัญที่สุด Happiness ความสุข Achievement ความสำเร็จ Significance การมีอิทธิพลด้านบวกกับคนที่คุณห่วงใย Legacy การก่อตั้งค่านิยมที่จะช่วยให้คนอื่นสร้างความสำเร็จได้ในอนาคต คุณควรให้ความสำคัญกับทั้ง4อย่างนี้อย่างเหมาะสม และวางแผนที่มีความเพียงพอในทุกๆด้าน เพื่อที่คุณจะสามารถมีชีวิตที่เติมเต็มได้ ท้ายสุดแล้วนะครับคำว่าความสำเร็จมีความหมายที่แตกต่างกันสำหรับแต่ละคน ความสำเร็จไม่ได้มาจากปัจจัยปัจจัยเดียว แต่มันเป็นการวางแนวหลายๆปัจจัยให้ตรงกัน และที่สำคัญคือไม่ควรละทิ้งความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ซึ่งทั้งหมดจะช่วยให้คุณมีความสำเร็จในทั้งการงานและในชีวิต ผมขอถามทุกคนนะครับ มิติความสำเร็จที่ผมพูดไปแล้วทั้งหมด มีอันไหนที่ทำให้คุณแปลกใจบ้างครับ คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ผมหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากการรีวิวนี้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยครับ ผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ